ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ผม TOY TSU แล้ววันนี้นะครับผมก็มีโมจีนมาป้ายยาอีกหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือ CD-02 White Tiger นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้เป็นงานโมจีนนะครับ เป็นโมจีนของค่ายchang dao ไอ้เจ้าตัวที่แล้วเนี่ยผมอ่านผิดไปนะ ผมอ่านเป็นช้างเฉงนะ ที่จริงมันชื่อว่าchang dao แล้วก็ตัวนี้ก็ออกมาเป็นตัวที่ 2 นะครับ ใช้รหัสว่า CD-02 White Tiger นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็เป็นโมสำเร็จนะครับ เราไม่ต้องประกอบนะ คือแกะออกมาเล่นได้เลยนะครับ เป็นโมที่มี ข้อต่อเนี่ยเป็นเหล็ก ซึ่งมันออกมาได้ประมาณสักเดือน 2 เดือนแหละนะครับ ผมเพิ่งได้มารีวิวนะครับ ช่องอื่นเขารีวิวกันไปหมดแล้วนะครับ ผมเพิ่งจะได้มานะครับเดี๋ยวรอบกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตัวโมเดลนะ แล้วข้างหลังก็จะเป็นตัวหนังสือนะครับ น่าจะเขียนว่า White Tiger สวยมาก กล่องดูดีมากนะครับ ดูหรูพรีเมียมเลยนะครับ เป็นกล่องสีดำนะอ่ะไปเดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยนะครับ กรีดเลย นี่แกะมาแล้วนะครับโหมีประมาณ 3 ชั้นใหญ่ๆนะครับ ซึ่งของแถมแน่นกล่องมากนะครับเป็นมีฐานมาด้วยนะ มีอาวุธแล้วก็มีตัวหุ่นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นคู่มือนะครับ นี่เป็นคู่มือนะ ว่าแถมอะไรมาบ้างนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นโปสเตอร์ ข้างหลังก็จะเป็นรูปนี่รูปเหมือนหน้ากล่องนะ นี่ อ่ะครับ ตอนนี้นะครับผมก็แกะตัวหุ่นแล้วก็ใส่พวก jetpack ข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวเรามาวัดความสูงของตัวหุ่นแล้วก็น้ำหนักของตัวหุ่นกันก่อนนะครับ ความสูงของตัวหุ่นนะครับ ตัวหุ่นเนี่ยสูงประมาณ 27 เซนนะครับแต่ถ้าเกิดรวมแพ็คหลังไปแล้วนะครับ สูงถึงประมาณ 33 เซนเลยนะครับถือว่าส่วนสูงถือว่าสูงมากนะครับ ส่วนน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1,200 กับอีก 2 กรัมนะครับ นั่นก็คือ 1.2 กิโลนะครับ ซึ่งโอ้โหหนักมากนะครับตัวนี้กิโลกว่านะครับ หนักจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นเนี่ยไปกันทีละส่วนนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะไอ้ jetpack ข้างหลังออกก่อนนะครับ จะได้รีวิวง่ายๆมาครับ มาเริ่มกันที่ตัวหุ่นกันก่อนเลยนะครับตัวหุ่นเนี่ยนะครับรายละเอียดดีมากนะครับดูสิคือเขาลงสีมาสวยมากนะครับเป็นสีขาวตัดกับทองนะแล้วก็มีสีออกสีกรมนะครับมันเป็นสีกรมอ่ะสีคือเท่มากนะครับแล้วก็มีแซมสีฟ้าเมทัลลิกนิดๆนะครับซึ่งดูสวยมากนะครับแล้วก็รายละเอียด detail นะครับพวกส่วนโค้งส่วนแหลมเนี่ยเยอะมากนะครับตัวนี้ดูแล้วอลังการมากนะครับส่วนแหลมนะคือแหลมเลยนะครับ ก็วัสดุนะครับวัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับเนี่ย พลาสติกแข็งๆนะ แล้วก็พวกข้อต่อนะครับข้อต่อนี่ข้อต่อนะฮะเห็นไหมข้อต่อเนี่ยเป็นเหล็กนะครับนี่มันจะเป็นข้อขานะครับข้อต่อตรงข้อขานี่นะครับข้อแขนนี่นะครับนี่ข้อแขนนี่ก็เป็นเหล็กนะครับ ข้อต่อหัวไหล่นี่ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับข้อมือนี่ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะครับนี่มันจะเป็นเหล็กเหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของหน้าอกกับดวงตาเนี่ยมันสามารถเปิดไฟได้นะครับวิธีการเปิดไฟก็คือง่ายมากครับผมนี่มันจะมีข้างหลังนี้มันจะมีเนี่ยข้างหลังมันจะเป็นสวิตช์อยู่นะครับนี่แล้วก็เปิดขึ้นมาอย่างนี้ครับนี่เปิดขึ้นมาง่ายมากแล้วก็ใส่ถ่านกระดุมเนี่ย3ก้อนนะตรงนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดนะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่โหไฟสวยมากนะครับนี่ตาเป็นไฟสีฟ้านะครับตาคือสีฟ้านะครับตรงหน้าอกเป็นสีขาวนะอาจจะเห็นไม่ชัดว่าเปิดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟสตูนะครับแล้วก็ลองเปิดไฟดูนะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอ้โหอันนี้ปิดมืดไปหน่อย อ่ะเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูนะปิดไฟที่ดวงตาให้ดู อันนี้คือปิดนะครับอันนี้คือปิดส่วนนี้อันนี้เปิดเป็นไงมันดูรู้เลยนะว่าเปิดไฟนะครับซึ่งเท่มากนะนี่สวยมากนะครับตรงดวงตาสวยมากแล้วในส่วนของตรงหัวนี่ครับตรงหัวนี่นะเขามีไม้เปลี่ยนอีกหัวหนึ่งนะครับหัวนี้มันจะเป็นแบบอุ้ยเขาหลุดหัวนี้นะครับหัวนี้มันจะเป็นแบบปากจะเป็นแบบปิดนะครับมีแบบปิดปากแล้วก็ตาสีฟ้านะครับส่วนอีกหัวหนึ่งเนี่ยนะครับหัวนี้จะเป็นแบบเปิดปากครับนี่เห็นฟันนะแล้วไฟเนี่ยแล้วตาจะเป็นสีแดงนะครับตรงฐานเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะมันเปิดไฟได้นะเปิดข้างใต้นี่นะครับ นี่เป็นไง ตาสีแดงนะครับสวยมากนะเป็นเหมือนตอนโกรธนะครับปิดไฟดู นี่อันนี้ปิดไฟครับ อันนี้เปิดไฟนะครับโห โคตรงามนะครับบอกเลยตรงหัวเนี้ยตั้งโชว์สวยมากนะครับนี่อันนี้ตาฟ้านะครับส่วนนี้ตาแดง เป็นไงโหโคตรเท่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดูในส่วนของจุดขยับกันนะครับเริ่มจากหัวก็เลยนะครับหัวเนี่ยมันก็บิดซ้ายบิดขวาได้นะครับนี่บิดซ้ายบิดขวาได้นะ แต่ว่าตอนหันเนี่ยระวังด้วยนะครับระวังไอ้ตรงเข่าเนี่ยมันจะไปขัดกับไอ้ตรงหัวไหล่มันจะหลุดเอานะเพราะมันแหลมแล้วก็มันก็ยาวนะครับนี่เงยขึ้นได้นะครับเงยขึ้นได้อย่างนี้นะครับก้มลงนี่เงยขึ้นอุ้ยเงยขึ้นนะครับก้มลงนี่ ประมาณนี้นะครับเอียงคอได้นิดหน่อยนะครับนี่มาดูในส่วนของนี่ตรงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ มันก็ ยกขึ้นมาได้นะมันก็ยกขึ้นมาได้นะมันติดในส่วนของหัวนะครับตรงหัวไหล่นี่ก็ ขยับได้นี่ขยับได้นะครับนี่หัวไหล่ก็เปิดได้นะ เปิดได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพราะมันติดหัวนะครับมือก็หมุนได้นี่แขนก็หมุนได้นะครับหมุนได้อย่างนี้เลยนะนี่ ตรงข้างบนนี่ก็หมุนได้นะครับนี่ ข้อพับแขนก็พับได้นะครับ มีข้อแขนก็พับได้ประมาณนี้เลย นี่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็ขยับได้นะยืดได้หดได้นะครับตรงข้อมือตรงนี้ก็ขยับได้นะครับข้อมือนี้ก็งอได้นะนี่งอได้ ในส่วนของนิ้วนะครับนิ้วมือนี่นะงอได้ทุกข้อเลยนะครับนี่งอได้อย่างนี้เลยนะครับทุกข้อนะครับดีมากนะตรงมือนะครับนี่ มือทำสวยมากแล้วก็ในส่วนของลำตัวนะครับลำตัวนี้ก็ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับนี่เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะเอียงตัวมาข้างหน้าได้ไหม นี่เอ็นตัวมาข้างหน้าได้นะครับประมาณนี้นะครับ เอ็นไปข้างหลังไม่ได้นะครับติดแล้วนะครับแต่เอ็นมาข้างหน้าได้นะครับนี่พอได้อยู่ บิดตัวได้นะครับบิดตัวได้นิดหน่อยนะ ตรงกระโปรงข้างๆนี่ก็เปิดได้นะนี่เปิดได้เปิดได้ตรงกระโปรงข้างหน้าเนี่ยมันมีข้อติดอยู่นะครับคือมันหลุดง่ายมากนะครับมันหลุดค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยมันขยับได้นะมันขยับได้อย่างนี้นะครับมันก็ขยับได้นิดหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้นะตรงนี้มันก็เหมือนกางออกมาได้นิดหน่อยครับนี่เห็นไหมมันกางได้นะครับเป็นลูกเล่นนะส่วนกระโปรงข้างหลังนะครับข้างหลังมันก็มีหางมานะครับนี่เป็นหางนะหางนี่ก็ขยับได้ทุกข้อเลยนะครับนี่ดีมากนะนี่ดัดได้นะจะเอาท่าไหนครับดัดได้เลยนะนี่ตรงหางเนี่ยทำดีแล้วก็กระโปรงด้านหลังนี่ก็เปิดได้นะครับนี่เปิดได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็กางได้นะนี่ข้างๆนี่ก็กางได้นะนี่กางมางี้ นี่เป็นลูกเล่นนะครับนี่ สวยดีนะ ต่อมาในส่วนของขานะครับ ยกขาขึ้นมานะครับประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้นะขายกได้ประมาณนี้นะครับนี่ ข้อพับอ่ะข้อพับไปครับ อ๋อแน่นอยู่เหมือนกันนะนี่ครับพับได้ประมาณนี้นะครับ ต้นขานี่ก็หมุนได้นะหมุนได้นะครับ ตรงข้อเท้านะครับตรงข้อเท้านี่ก็มันก็ตรงนี้ก็งอได้นะครับนี่ งอขึ้นงอลงได้นะครับ บิดซ้ายบิดขวาได้นะนี่ ขยับปลายเท้าได้ส้นเท้าได้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับเนี่ยตัวไอพ่นที่เปิดได้นี่นะครับเท่ๆไปเลยในส่วนของขามันก็กางได้นะครับนี่กางออกได้ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันติดกระโปรงแล้วนะครับนี่กางได้ประมาณนี้เลย จุดขยับก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าพอได้นะครับจุดขยับพอได้นะครับไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะแต่ว่าก็ขยับจัดท่าทางได้นะครับแต่ว่าไม่ถึงขั้นกับแบบว่าออก action ได้เต็มที่นะครับแต่ว่าก็จัดท่าได้สวยๆนะครับจุดขยับก็ประมาณนี้นะครับ อันต่อมาจะเป็น แพ็คทั้ง2อันนะครับเดี๋ยวไปดูอันแรกก่อนนะครับอันนี้นะครับอันนี้แพ็คนี้นะครับมันเป็นแพ็คที่ ติดอยู่ตรงกระโปรงด้านหลังของตัวหุ่นนะครับกระโปรงด้านหลังของตัวหุ่นเนี่ยมันจะมีหางอยู่นะครับเราถอดหางออกมาก่อนนะแล้วเราก็เอาอันนี้นะครับแพ็คเนี้ยใส่เข้าไปนะครับ นี่ จากนั้นเนี่ยมันจะมีรูอยู่นะครับเราให้เราเอาหางเนี่ยใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่มันก็จะกลายเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับอันนี้มันคืออาวุธนะครับเอาไว้เปลี่ยนที่มือนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกมานะมันดึงออกมาได้นะครับ ดึงออกมานะครับสองข้างเลยนะ ดึงออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ที่แขนกันนะครับวิธีการก็คือดึงนี่ครับดึงข้อมือนี่ออกมานะครับข้อมือตรงนี้ดึงออกมาเลยนะครับ นี่แล้วเราก็นี่ครับเอานี้ใส่เข้าไปนะครับ นี่ได้ประมาณนี้นะครับเป็นเหมือนปืนยาวๆนะครับเนี่ย นี่ครับนี่ใส่สองข้างก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับมันออกแบบมายังไงวะเนี่ยมันเป็นเหมือนปืนนะ มันก็ใหญ่อยู่นะครับมันก็มีขนาดใหญ่อยู่นะเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกนะทั้งอันเลยนะครับก็มันก็ไม่หนักมากนะครับพลาสติกนะ ต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของอาวุธอีก2ชิ้นนะครับนั่นก็คือดาบนะครับมันจะเหน็บอยู่ที่นี่ครับที่ตรงนี้นะให้เราดึงออกมานะครับนี่ นี่นะครับมี2อันนะ ดึงออกมาเลย นี่ตัวดาบเนี่ยตัวดาบมันเป็นพลาสติกนะครับฉะนั้นมันจะเบานะถือง่ายนะครับอันนี้มันก็ขยับได้นะนี่กางออกมาได้นะอันนี้ก็เหมือนกัน นะครับนี่เป็นดาบคู่นะครับดาบคู่นะสวยดีนะครับตรงนี้ลงมาเป็นสีเงินนะครับดูสวยดีนะครับดูเหมือนดาบเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับอันนี้มันสามารถถอดออกมาได้นะนี่ถอดออกมาได้นะครับนี่นะครับนี่ถอดมาแล้วมันก็มีลูกเล่นอยู่นะครับนั่นก็คือมันสามารถกางได้นะครับนี่ปึ๊บ กางมาเนี่ยก็เป็นเหมือนคล้ายๆกับโล่นะครับนี่คล้ายๆกับโล่นะกางแล้วเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ดูเท่ดี ส่วนตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะเขามีอันนี้ไหมครับเป็นเหมือนก้านนะครับก้านที่มันยาวกว่าเดิมนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับนี่ มันก็จะยาวประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ เอาอันนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็มาใส่นะครับ นี่นะครับมันก็จะต่อก้านให้มันยาวกว่าเดิมนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ นี่มันก็หมุนได้งอได้นะครับตรงนี้แล้วแต่เราจะจัดท่าเลยนะตรงนี้นะครับนี่ลักษณะนี้ แล้วอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายนี่ก็เป็นฐานนะครับฐานเนี่ยมันก็มีขนาดใหญ่ใช้ได้เลยนะครับนี่คืออันนี้คือฝ่ามือผมนะเห็นไหมมันก็ใหญ่เลยนะครับสามารถยืนได้สบายๆนะครับแล้วฐานก็เหมือนเดิมครับมันก็มีไฟด้วยนะครับนี่ในการกด นี่เป็นไฟนะครับสว่างนะครับสว่างมากเลยเป็นไฟสีฟ้านะครับเท่เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนเสือนะครับ เดี๋ยวดูความสว่างของไฟนะครับ นี่สว่างเลยนะครับดูดิรู้เลยว่าเปิดไฟนะครับสว่างใช้ได้เลย อันนี้เป็นก้านเอาไว้ค้ำตัวหุ่นนะครับซึ่งก้านเนี่ยแข็งมากๆนะครับเป็นเหล็กแบบแข็งเลยอะนะครับ แข็งมากนะครับเหล็กแข็งมากนะ คือแข็งแรงแน่นหนาแน่นอนครับผมสามารถรับน้ำหนักตัวหุ่นได้สบายๆนะครับนี่ใส่เข้าไปนะครับมันเป็นเกลียวน็อตนะหมุนเข้าไป นี่ออกมาลักษณะนี้ ดูแข็งแรงดีนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับเริ่มจากข้อดีก่อนนะครับข้อดีข้อแรกของหุ่นตัวนี้นะครับคือมันดูแข็งแรงทนทานดีดูไม่หลุดง่ายไม่หักง่ายนะครับแล้วก็การยืนเนี่ยยืนง่ายนะครับมันไม่ค่อยล้มนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาจัดท่าอะไรเนี่ยก็ยืนได้สบายๆนะครับข้อที่2นะครับคือรายละเอียดตัวนี้เนี่ยทำมาดีมากนะครับก็ลงสีอะไรมาชัดเจนดีนะครับไม่มีสีเลอะนะครับไม่มีลงสีผิดหรือว่าเป็นสีเป็นคราบอะไรนะครับลงสีมาให้โอเคเลยสีสวยด้วยนะครับสีขาวกับสีทองนะครับแล้วก็แซมสีกรมนิดหน่อยนะครับสีสวยเลยตัวนี้แล้วก็ข้อที่3ก็คือของแถมเขาเยอะมากนะครับของแถมในกล่องเนี่ยเขาเรียกได้ว่าให้มาจัดเต็มมากๆครับมีพวกฐานมีพวก อาวุธเต็มไปหมดเลยตัวนี้เนี่ยก็ของแถมแน่นกล่องเลยครับผมส่วนข้อต่อไปนะครับก็ในเรื่องของจุดขยับเนี่ยเขาทำมาโอเคนะครับจุดขยับทำมาโอเคนะครับแต่คือก็ไม่ถึงขั้นกับแบบว่าจัดท่าได้แบบว่าโหดสุดๆอะไรอย่างนี้นะครับคือก็จัดท่าได้พอประมาณนึงนะครับไม่ได้จัดท่าโหดอะไรขนาดนั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีของเขานะครับแล้วมาถึงข้อเสียนะครับข้อเสียข้อแรกเลยนะครับคือ ด้วยความที่มันเป็นโมที่แบบว่าอลังการแล้วแบบว่ามันมีพวกส่วนแหลมส่วนโค้งส่วนยื่นออกมาเยอะเต็มทั้งตัวเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย จัดท่าทางหรือว่าขยับเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับแน่นอนครับความอลังการของตัวหุ่นนะครับมักจะมาพร้อมกับความลำบากในการจัดท่านะครับ ข้อเสียข้อที่2นะครับเวลาจะเปลี่ยนมือหรือว่าจะเปลี่ยนอาวุธหรือว่าอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะแน่นนะครับอาวุธเนี่ยค่อนข้างจะแน่นนะยิ่งตอนเปลี่ยนหัวเนี่ยคือหัวมันค่อนข้างจะแน่นมากฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังกันด้วยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นก็เวลาเปลี่ยนพาอะไรเนี่ยก็ค่อยๆถอดมันนะครับ ข้อเสียก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาให้คะแนนของตัวหุ่นกันนะครับเริ่มจากรายละเอียดเนี่ยผมให้ไป9เต็ม10นะครับตัวนี้รายละเอียดดีมากนะครับผมแล้วก็สีสันเนี่ยผมให้ไป8เต็ม10นะครับสีสันสวยโอเคเลยนะครับวัสดุชิ้นงานนะครับให้ไป9เต็ม10นะครับวัสดุชิ้นงานดูแข็งแรงทนทานแน่นหนาดีนะครับข้อต่อเป็นเหล็กด้วยจุดขยับเนี่ยผมให้7เต็ม10นะครับเพราะว่ามันขยับค่อนข้างยากนะครับขยับลำบากเพราะว่าแง่งมันเยอะนะครับโอเค สำหรับตัวนี้นะครับใครที่เก็บไอตัวของ Azure Dragon ตัวก่อนนะครับก็ควรจะซื้อเก็บตัวนี้ไว้นะครับตัวนี้มันเท่กว่าเก่าเยอะเลยครับมันอัปเกรดมาจากตัวก่อนเยอะเลยนะครับตัวเนี้ยเท่สุดๆผมบอกเลยใครยังไม่มีนะครับรีบซื้อไว้เลยนะครับตัวนี้นะครับน่าเก็บมากๆก็ตัวต่อไปก็จะเป็น CD03 นะครับเดี๋ยวตัวต่อไปออกเนี่ยผมก็จะมาลงให้อีกเหมือนเคยนะครับตัวนี้ผมลงช้าไปหน่อยนะไม่หน่อยอะนานละขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่รับชมกันมาจนจบนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ